เมนูเด็ดวันนี้ที่ไม่ใช่เมนูปลา เออ ไม่ใช่เมนูปลา เป็นเมนูอะไร กุ๊กตุ๊กติ๊ก มา
ต้องรอดูต้องรอดู
ต้องรอดูตอนนี้เตรียมอะไรมั่ง
เราเตรียมวัตถุดิบเป็นสมุนไพรก่อน
สมุนไพรนะครับ สมุนไพร
ตะไคร้นี่มัน
ไม่ต้องซอยแล้วครับ เดี๋ยวทุบๆยัดไป
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง สมุนไพร สมุนไพรนี่มีประโยชน์มาก เดี๋ยว
กาลิบโยนลงไป
ถอดไปก่อนได้เรื่อยๆเดี๋ยวค่อยตัดออก
โยนลงไป รอลุ้นกันต่อไปว่าเมนูเมนูนี้คือ คือเมนูอะไร
เกลือลงไปนะครับ
ใส่เกลือลงไปในนี้ละ ใส่เกลือลงไปตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็
เอ่อ น้ำมันหอยอยู่ไหนพี่
น้ำมันหอย น้ำมันหอยแป๊บหนึ่งนะครับ ตุ๊กติ๊กก็ใส่น้ำมันหอยลงไปด้วย มือเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
ล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างเรียบร้อยแล้ว นี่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 พี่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  โอ้โห นี่นี่เบิ้มเลย อือหือปลาทู อย่างใหญ่นะ
ยักษ์
อืม ปลาดุกอุยที่เขาเรียกปลาดุกอุยนี่เพราะว่าตอนเมื่อก่อนก็ปลาดุกเฉยๆนั่นแหละฮะพอตัวมันใหญ่ปุ๊บหยิบขึ้นมาปุ๊บเขาบอก ปลาดุกอะไรพอดึงขึ้นมาจากขี้เลนปลาดุกอุยใหญ่มันอุยอะไรเออทุกวันนี้ก็เลยเรียกปลาดุกอุย
อยู่ในนี่ก็มี
เป็นไก่เป็นไก่
โอ้
ผู้บุญตะโดนแล้ว
อ้าวหลังจากที่ไก่อาบน้ำแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วก็มาทาแป้งนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอันเบอร์ผมก็ได้ครับศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามแปด หนึ่งหนึ่งสามแปด
อืมพอยัดเข้าไปเสร็จแล้วตุ๊กติ๊กก็จะเอาอ่า พวกใบเตยตะไคร้นะครับ ม้วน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 จุกเข้าไปในในในตัวไก่เพื่อไม่ให้เครื่องเทศหลุดออกมานะครับ มาจากแบบนี้นี่เอง นี่แหละนี่แหละ
ตุ๊ก ผมมาชี้แจงเรื่องนี้เรื่องนั้น
อ่าตุ๊กติ๊กเอาปี๊บมา มา มาลองสวม เอ๊ะ หรือว่าตุ๊กติ๊กจะทำ ทดลองประทัด ที่เคยเห็นในคลิป จุดประทัดแล้วปี๊บลอยขึ้นไป อ่ะติ๊กบอกต้องแต่งหลาย แต่งแต่งผูก ผูกเน็กไทอีก โอ้โห เป็นไงล่ะ มีผูกเน็กทงเน็กไทด้วย คุณชาคิดครับ
เอานะครับคุณผู้ชมครับ
เอาว่ามา
เดี๋ยวต้องดูพื้นนี่ด้วยนะ
ขยายความมา
เทคนิคความอร่อยต้องดูว่าพื้นมันได้สี่สิบห้าองศาเปล่า
โอ้โหเป็นไง
โห
เป็นไง
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นไง เป็นไง โอ้โห อือหือ surveyor ก็มา
พื้นแม่งได้พื้นได้พื้นได้แล้ว
โอ้โห
เสร็จปุ๊บเนี่ยความอร่อยอยู่ตรงนี้เราต้องเอาออกซิเจนที่บริสุทธิ์ใต้ต้นไม้
อือหือ เป็นไง นี่ต้องอย่างนี้นะครับ
ช้อนเอาออกซิเจน
อือหือ วุบเข้าไป นะฮะ
ชาเยอะยิบหาย
โอเค แล้วก็
พี่เดินแวะมาดูพี่ทำอย่างเงี้ย
ต่อไปก็ไปลากฟางมา
ไปดีกว่า
ทำเจดีย์มันด้วย
เป็นไงล่ะ ตุ๊กติ๊กเขาจะมีดินตั้งเป็นอุณหภูมิฮะ
ส่งอะ ใช่
เขาจะดูจากดินว่าไก่สุกหรือยัง
ดูจากดินใช่
ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
ใช่
ไม่เหมือนที่อื่น
เราจะรู้ว่าไก่สุกไม่สุกไอ้พวกนั้นน่ะไอ้พวกไอ้ไอ้พวกมือใหม่อ่ะ
อ่า
มันจะเอาปิ๊บเอามาก่อนพอดูปุ๊บไม่ได้ก็สุ่มนี่อุณหภูมิไม่ได้ละ
อือฮึ อ่า
เราต้องดูที่ดิน
ดูที่ดิน ตุ๊กติ๊กจะดูที่ดิน เนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละครับ ไฮไลท์ เนี่ยแหละ ตัววัดอุณหภูมินะฮะ ว้าว ลากอะไรมา มาทั้งฟ่อน มาทั้งฟ่อน
ก็พูดรับทรัพย์ทุกคนเนาะเขาก็เป็นคนบอกซื้อเนาะ พี่น้องมาขอก็เฮ็ดจังไดเลยก็แบ่งกันไปอยู่ไปกินไปตัว
อ้าว
เรื่องสีมือ
เอานะคุณผู้ชม
เออ
หลังจากที่เราวัดค่าอุณหภูมิแล้วก็ทำเครื่องตรวจวัดว่าไก่สุกไม่สุกแล้วเนี่ย แล้วก็ฟางใส่ไปสักอุ้มหนึ่ง กะเอาว่า มันขนาดไหนสักประมาณอุ้มหนึ่งฮะ ของคนเราแล้วก็มาวางใส่เลยใจเย็น เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ รอที่นี่ก็รอ ประมาณ หนึ่งร้อยองศาฟาเรนไฮต์
อือหือ
นะฮะเพราะว่าเราดูจากพฤติกรรมไฟ
อือหือ
นะฮะ เอ่อเปลวไฟที่เป็นสีแดงออกส้มๆแดงๆเนี่ยครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย
อือหือ
ฟาเรนไฮต์ นะฮะ คือถ้า เคยเห็นสังเกตเหตุเพลิงไหม้ไหมฮะว่า เวลานักดับเพลิงเนี่ยเขาดู เปลวไฟเนี่ยเขาจะคาดการณ์ได้เลยว่า อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่และชุดนักดับเพลิงเนี่ย
อืม
เขากันได้เท่าไหร่โดยปกติแล้วมาตรฐานจะต้องกันไฟที่ห้าร้อย
อือหือ อืม
ความร้อนห้าร้อยองศา
อือหือ
นะฮะ แต่ถ้า เห็นอย่างเช่นไหม้พวกสารเคมีไหม้พวกสายไฟไหมฮะอะไรพวกนั้นเปลวไฟจะเป็นสีฟ้าฟ้า เขียวเขียวฟ้าฟ้าอันนั้นความร้อนมากกว่าแปดร้อยองศา
อือหือ
นะฮะอันนี้ก็ ประมาณสัก ร้อยสองร้อยองศา ได้
อันนี้เราก็ปล่อยให้ระอุเลยใช่ไหมครับ
ปล่อยให้ระอุฮะ เคลียร์หน่อย หรือถ้าไม่มั่นใจก็อีกสักเติมหนึ่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหม้ครับ นั่นแหละครับ ให้มันอบไปฮะ ตอนนี้ตัววัดอุณหภูมิเริ่มทำงานแล้วนะฮะ
เมื่อกี้เห็นไหมว่าดินมันเป็นสีดำใช่ไหมฮะ
อืมดินมันยังแฉะอยู่นะฮะ
ดินเป็นสีดำปุ๊บเนี่ยดินเราจะดูเลยว่าดินจะเป็นสีขาว
นี่นะครับ ครับเริ่มแห้งแล้วครับ
นะดินเริ่มแห้ง
อืม
เราจะรู้เลยว่าได้ไม่ได้คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ฟางที่เราหอบใส่ไปเนี่ยไหม้เสร็จไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะ
ครับ
ผมมั่นใจว่าไก่ยังไม่สุกนะฮะเพราะเราดูจากเทอร์โมมิเตอร์ของเราที่เราทำเอาไว้นะฮะนี่คือเทอร์โมมิเตอร์ของเรานะฮะ ดินยัง ไม่ออกสีขาวนะฮะยัง
ยังมีความชื้นอยู่
ยังมีความชื้นอยู่นะฮะ ดินยังมีความชื้นอยู่เดี๋ยวเราจะใส่ไปอีกหอบหนึ่งนะฮะไก่ข้างในยังไม่สุกฮะ คุณผู้ชมครับแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะฮะเราทำไก่อบฟางเอาไว้นะฮะจริงๆมันน่าจะสุกตั้งนานแล้วแต่ว่าเราทิ้งไว้ให้เย็น นะฮะ จะไหม้หรือจะ ไม่สุก นี่ผมไม่รู้แต่ว่าเราต้องไปดูเทอร์โมมิเตอร์ที่เราทำไว้ก่อนตามมาฮะ ตามมาตามมา นี่คือไก่อบฟางที่เราทำเอาไว้ฮะ เราต้องเช็คก่อน นะฮะ ดูเทอร์โมมิเตอร์ของเรา นะฮะ โอ้ ฟังเสียง ปัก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  นะฮะสุกแล้วฮะไก่สุกพอดีแต่อาจจะไหม้นิดนึง ดูลักษณะเอ่อเทอร์โมมิเตอร์ของเราปุ๊บเนี่ยมันมีคราบไหม้เพราะฉะนั้นไก่ข้างในก็อาจจะไหม้ด้วย นะฮะเรามาลองดู แทนแทนแทน เฮ้ย สวยงามมาก สวยงามจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะ เราสังเกตได้ว่า สุกไม่สุกสังเกตได้ที่นี่นะฮะลองเอาไปทำดูนะฮะ คือเราเอาดินเหนียวครับดินเหนียวปั้นๆให้มันชุ่มๆน้ำหน่อยนะฮะเมื่อไก่สุกแล้วเนี่ยนะฮะดินจะแข็งนะฮะดินจะแข็ง ข้างในก็จะแข็งด้วยแสดงว่าไก่ข้างในสุกแล้วครับดูฮะ นี่ฮะ ดินข้างในก็แห้งฮะ เพื่อที่จะไม่ต้องไปเปิดดูข้างในนะฮะนี่ เคล็ดลับง่ายๆไป เฮ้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  เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ นี่คือไก่อบฟางของเรา นี่ มันอาจจะไหม้นิดนึงไม่มันไหม้หนังฮะมันไหม้หนัง
หอมไหม
ผ่านผ่านผ่าน วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
สักพักหมาเอาไปรับประทาน